ก็ตอนนี้เรายกระดับนะคะสี่ด้านสี่มิตินะคะอันแรกก็คือการคัดกรองทุกคนที่จะเข้ามาติดต่อในโรงพยาบาลรวมแพทย์นะคะจะต้องผ่านจุดเขาเรียกว่าจุด four scan สแกนที่หนึ่งคือทุกคนต้องสแกนไข้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในคนที่จะเข้าในเขตโรงพยาบาลนะคะสแกนที่สองคือสแกนอาการว่าคุณมีอาการเสี่ยงของโรคโควิดหรือเปล่านะคะสแกนที่สามคือการสแกนประวัติการเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงนะคะทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะคะซึ่งก็ต้องรอบทสรุปจากจังหวัดอีกทีนะคะว่าที่ไหนที่จะสรุปว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงบ้างนะคะนอกจากคนไข้ก็เป็นญาติผู้ร่วมบ้านผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดนะคะมาตรการที่สี่ก็คือมาตรการดูแลพนักงานดูแล คนในโรงพยาบาลด้วยกันเองว่าเราจะต้องไม่เป็นผู้แพร่เชื้อรวมถึงเราจะต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องกับประชาชนเพื่อลดการแตกตื่นแล้วก็เราจะต้องให้ข้อมูลเพื่อให้ชาวสุรินทร์เนี่ยมีความรู้ในการป้องกันโควิดได้อย่างถูกต้องค่ะส่วน service ที่เราจัดการนอกจากเราคัดกรองระดับหนึ่งแล้วนะคะยังมีคนที่กังวลว่าเอ้ยไม่อยากมาโรงพยาบาลในช่วงนี้เลยนะคะกลัวสกปรกหรือกลัวได้รับเชื้อจากคนที่เราไม่แน่ใจในประวัติจริงๆนะคะโรงพยาบาลเรากำลังจะเปิดบริการคลินิกวัคซีนนะคะสำหรับเด็กไม่ป่วยและผู้ใหญ่ไม่ป่วยที่จะมาฉีดวัคซีนนะคะไม่อย่างนั้นเด็กไทยเด็กสุรินทร์ของเราก็จะขาดรอบวัคซีนใช่ไหมคะรวมถึงการให้บริการเคสคนไข้เก่าเรื้อรังที่เคยมีประวัติการรักษาอยู่แล้วนะคะก็จะต้องเอ่อได้รับการรักษาที่ต่อเนื่องเพื่อไม่ให้อาการของโรคกำเริบค่ะส่วนคนไข้ฉุกเฉินคนไข้ ที่ไม่ได้มีประวัติอย่างผ่านโฟสแกนอย่างที่บอกเนี่ยนะคะก็สามารถเข้ารับบริการที่รวมแพทย์ได้ตามปกติค่ะโดยเราจะมีแมสนะคะแจกให้ทุกคนนะคะถ้าคนที่จำเป็นเราจะให้ surgical mask คือแมสเขียวแต่คนไข้ที่ไม่ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะมีแมสผ้ามัสลินนะคะเป็นผ้ามัสลินสามชั้นที่โรงพยาบาลเนี่ยทำตามหลักทางหลักการแพทย์เลยค่ะเพื่อที่จะแจกให้กับประชาชนทุกคนที่สุรินทร์นะคะแล้วก็วันพรุ่งนี้เราจะแจกที่ตลาดอีสานเขียวและแจกที่โรงพยาบาลรวมแพทย์ในจุดบริการต่างๆค่ะ ต้องแจ้งว่าก่อนปิดด่านเนี่ยเราแยกนะคะอย่างเช่นเด็กที่ป่วยเป็นโรคทางเดินหายใจเราก็จะมีห้องตรวจแยกโรคผู้ใหญ่ที่ป่วยผู้ใหญ่กัมพูชาที่ป่วยเป็นโรคระบบทางเดินหายใจเราก็แยกคลินิกเป็นคลินิกหูคอจมูกนะคะแต่หลังจากที่ท่านผู้ว่ามีมาตรการในการปิดด่านนะคะทุกท่านก็มั่นใจได้มากขึ้นว่า เราก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะคะหรือถ้าตอนนี้นะคะมีเคสที่มีความเสี่ยงเราก็มีโซนที่จะแยกออกจากโซนของคนไข้ทั่วไปของเราค่ะ ค่ะ ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการต่างๆออกมามากมายนะคะ ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างนะคะ แต่อยากจะให้ทุกคนรู้ว่าการควบคุมโรคเนี่ยหลักการจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ เพราะตัวเราเนี่ยแหละค่ะจะเป็นคนที่ป้องกันโรคนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพของตัวเองให้ไม่เป็นความเสี่ยงนะคะ ไม่ให้เป็นคนพาโรคเนี่ยกลับไปที่บ้านไปหาคนที่เรารัก รวมถึงเราเนี่ยถ้าเรามีความสามารถพอเราก็ ช่วยให้ความรู้ที่ถูกต้องไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนก แล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ